ตั๊กแตนสปริงบ็อกเป็นสายพันธุ์ที่ตัวเมียกินตัวผู้เป็นอาหารหลังจากผสมพันธุ์ ซึ่งเป็นความพิศวง งงงวยของธรรมชาติที่ออกแบบมาปรับให้สมดุลในห่วงโซ่อาหารบนโลกของเรา มีต่างดาวสายพันธุ์นักล่าจากดาวทาทูอีน มีลักษณะเหมือนกับตั๊กแตนสปริงบ็อก ต่างดาวสัตว์ประหลาดสังหาร สามารถแปลงกายและใบหน้าล่อหลอกผู้ชายมากินเป็นอาหารได้ ต่างดาวทาทูอีนได้กระจายตัวไปดาวต่างๆ และโลกมนุษย์ก็ได้ถูกนักล่าต่างดาวทาทูอีนหนึ่งตัวมาแฝงตัวในสังคมมนุษย์ เพื่อหวังกินผู้ชายนิสัยไม่ดีแบบลึกลับ จะรีบไปไหนล่ะคะพี่สิงห์ กลับมาสนุกกันก่อนสิคะ ตำรวจเริ่มสืบคดีที่มีคนหนุ่มหายตัวไปบ่อยๆ โดยแกะจากเบาะแสที่ต่างดาวสาวได้ทิ้งไว้จนเกือบจะจับได้ แต่เพราะด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยของต่างดาวจึงยากที่จะจับกุมได้
นี่เป็นข้อมูลจากกล้องวงจรปิด จากหลักฐานเราคาดว่าฆาตกรน่าจะเป็นเอเลี่ยนต่างดาว พวกเราอย่าให้นักข่าวรู้เรื่องนี้เป็นอันขาด กันประชาชนหวาดกลัวและเสียขวัญ เอาละเรามาวางแผนจับต่างดาวตัวนี้กันเถอะ แล้วเราจะเริ่มสืบจากไหนดีครับผู้กอง เราจะเริ่มจากเส้นผมของต่างดาว ที่เขาทำหล่นไว้เป็นหลักฐานให้เราสืบเป็นเบาะแส ยังไง DNA มันเปลี่ยนแปลงได้ยาก แม้เรื่องนี้มันจะเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร แต่พวกเราก็ต้องอดทนนะตำรวจทั้งหลาย
ข่าวอาชญากรรม ช่วงนี้มีคนหายออกไปจากบ้านบ่อยครั้งขึ้น ส่วนใหญ่จะเป็นชายฉกรรจ์นักท่องเที่ยวตามผับบาร์ ตลอดจนถึงลูกเจ้าพ่อแก๊งเงินกู้ ทางตำรวจได้ดำเนินการสืบคดีอย่างเต็มที่ เพื่อนำคนร้ายมาลงโทษให้ได้ในเร็ววัน ฉันไม่ทิ้งร่องรอยให้เจ้าพวกนั้นตามจับง่ายๆหรอก เพราะใบหน้านี้จะเปลี่ยนไปไม่ซ้ำวัน พวกเจ้าน่าจะยินดีด้วยซ้ำที่ฉันเลือกกำจัดผู้ชายแย่ๆเร็วๆในสังคมของพวกเจ้า นาวินเป็นหนุ่มโสดผู้รักในคุณธรรม เขามีอาชีพเก็บของเก่าขาย นาวินยังชอบเข้าวัดปฏิบัติธรรม ถือศีลห้า ละอบายมุข เป็นหนุ่มโสดที่นิสัยดีจริงๆ
น้องผมทอง มีเงินเท่าไรส่งมาให้หมดนะน้อง เฮ้ ฮัลโหลคุณตำรวจครับ มีพวกกลุ่มโจรกำลังจะทำร้ายผู้หญิงที่ซอยตรอกจันนะครับ รีบส่งสายตรวจมาด่วนเลยนะครับ เฮ้ยหยุดนะพวกแก ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย เอ็งมาจากไหนวะ จะมาเล่นบทพระเอกเหรอ ยำมันเลยพวกเรา โอ๊ยอ่ะโอ๊ยอย่านะ โอ๊ยแก โอ๊ย
ปล่อยนะแกไอ้พวกบ้า
นี่แน่บอลหาเรื่องเอ็งนะแก อัดมัน หยุดเดี๋ยวนี้นะ ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้นะ เจ้าพวกอันธพาลชอบก่อความไม่สงบ ยอมให้จับซะดีๆ คุณตำรวจมาช่วยเราแล้ว ยอมแล้วครับ พี่ตำรวจผมยอมแล้วครับ
ตำรวจได้จับตัวกลุ่มโจรที่ทำร้ายทาทาและนาวิน ไปสอบปากคำและขังไว้ที่สถานีตำรวจ แม้ทางฝ่ายเจ้าทุกข์อย่างทาทาจะไม่เอาเรื่องก็ตาม และทาทาพานาวินไปทำแผลที่ห้องของเธอ
ขอบคุณนะครับทาทาที่ทำแผลให้ผม
ต้องขอบคุณพี่นาวินต่างหากล่ะคะที่มาช่วยทาทา
ไม่เป็นไรครับ แล้วทำไมถึงมาอยู่คนเดียวล่ะครับทาทา โทษนะ ทาทาทำงานอะไรครับ แล้วเป็นใครมาจากไหนเหรอ
ทามาจากศรีสะเกษค่ะ ทาเข้ามาทำงานหาเงินที่กรุงเทพ ทายังไม่มีแฟนค่ะ แล้วพี่นาวินล่ะ เป็นใครบ้านอยู่ที่ไหนล่ะคะ
ผมเป็นเด็กกรุงเทพนะครับ ทำงานเก็บของเก่าขาย ผู้หญิงตัวคนเดียวอย่างทาทาอยู่คนเดียวมันอันตรายมากนะรู้ไหม เป็นห่วงคุณจังเลยครับ
คืนนี้พักที่นี่ก่อนไหมคะ นี่ก็ดึกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่ล่วงเกินคุณทาทาหรอก
โปรดติดตามชมได้ใหม่ในตอนต่อไป และขอคนละ1 Subscribe 1 ไลค์ 1 แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ